ยนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
เหนือคริสเตียนด้วยเป็นพุทธนี่แหละ
อ่า
เดือนนั้นล็อกนั้นเหมือนมาเที่ยวปีใหม่ที่
แล้วทำไมถึงต้องไปแต่งที่เชียงรายคะ
บ้านเกิดแม่เขาบ้านเกิดเขาเขาเกิดที่นั่นก็เหมือน่
ไม
ย้อนกลับไป
แสดงความดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ
พูดอย่างนี้สาวๆจะผิดหวังไหมโอ้คงไม่หรอกดูจากหน้าตา
โอ้ยคืนนี้แบบแม่ยกนอนน้ำตาร่วงกันระนาวเลยนะเนี่ย
อุ้ยมีคนบอกแต่งงานเหรอคะ เขาจะคิดว่าพี่พูดจริงหรือพูดเล่นอะไรไหมเขาจะคิดงั้นไหม
เรื่องจริงทุกคนเชื่อฉันเถอะฉันน่ะรู้วงในมาสักพักแล้ว วงในที่ไม่ใช่แอปสั่งอาหารนะ
เดี๋ยว แพรรี่พี่เคยให้แพรรี่รู้แบบคนใกล้ชิดพี่เหรอ
รู้หนูนั่ง หนูนั่งทางใน
พี่ไม่เคยบอกฟอร์ดนะ บอกฟอร์ดนี่ยังไงอ่ะคือ return เต็ม
เอาเรื่องตัวเองก่อนเถอะค่ะเรื่องหนูมันไม่สำคัญละยังไม่หนูยังไม่ไปถึง part จะแต่งงานเลยอะไว้เงียบเงียบฟาดเรียบนะเนี่ยมันเข้าตำรานะ
พี่46แล้วนะเวลาพี่เห็นเด็กกับพี่สังเกตว่าพี่หลงเหลนพี่มาที่แอนฟิลด์เหลนพี่น้องเจ้าแม็ก
เหรอ
แบบน่ารักมากพี่หลงเหลนพี่มากพี่รักมากแล้ว
งั้น งั้นแสดงว่าขออนุญาตถามแบบ feel นักข่าวเลยนักข่าวแบบ top ดาราอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวจะเธออย่างเงี้ย <laughs> เรามีสิทธิ์จะเห็นสมปองน้อยใช่ไหมคะ
ก็ตั้งใจ
เบบี
ก็ตั้งใจคือจริงๆพี่บอกว่าพี่จะไม่ซีเรียสมีไม่มีแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีได้อ่ะ
ว่า
พี่อยากมีเพราะว่าตอนนี้พี่เห็นเด็กน้องเดย่าอย่างเงี้ยลูกเจ้าเดียเจ้าได3 ขวบเนี่ยพี่น่ารักมากเลยพี่เห็นแอนฟิลเหรียญพี่ โหมันน่ารักอ่ะแล้วเห็นเด็กพี่จะรู้สึกอ่ะลูกครูวุฒิชื่อนามามิน้องนามามิเนี่ย พี่
ค่ะ
จะหลงเด็กมากเลยอ่ะหลงรุ่นเหรียญรุ่นอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีได้ก็อยากมีนะอะไรเงี้ย
อืม
นั่นอาจจะเป็น
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจกับผู้หญิงคนนี้คะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถมัดใจพี่ชายหนูได้นอกจากที่ทำให้พี่ชายหนูเสียน้ำตาไปตอนที่อัดเพลงแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมถึงสามารถไอเหตุผลที่ก็คงจะต้องมีอะไรเด็ดแหละที่ทำให้พี่หนูร้องไห้ได้แล้วก็ทำไมถึงทำให้แบบมัดใจได้ครองใจ สมปองได้อะไรอย่างเงี้ยอะผู้ชายที่ชื่อสมปอง
ก็ย้อนพอออกมา3 ปีแล้วมันก็ได้รู้จักเขาใช่ไหมมันได้รู้จักเขา แล้วมันก็เป็นช่วงที่เราแบบอ่ะถึงอาจจะพี่อาจจะเข้าใจไปเองหรือด้วยอาการที่มันเข้าว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ย เราก็มันต้องการกำลังใจอ่ะมันต้องการคนที่อยู่ข้างๆคนที่ให้กำลังใจเราคนที่อะไรเงี้ย
ค่ะ
พี่แล้วเขาก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยพี่เป็นคนที่พี่มีใบขับขี่ใบที่2แล้วนะ แต่พี่ไม่ขับรถ
เออนั่นแหละ <laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่สาวคนเล็ก พี่สาวคนเล็กพี่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์
ค่ะ
พี่ก็แบบฝังใจว่าโอ้พี่กวงเลยแล้วพี่เป็นคนเหมือน พี่โง่หลายเรื่องนะพี่จะกะระยะไม่เป็นเวลาวิ่งสวนกันเฮ้ยทำไมมันฉิวเฉียดกันทำไมมันไม่ชนกันวะพี่จะเป็นคนแบบไม่เหมือนแพรรี่อ่ะแพรรี่ฝึกขับรถหลังจากฝึกกี่เดือนนะแล้วขับเป็นเนี่ย
โอ้ยแค่อาทิตย์เดียวก็ที่วัดที่ลพบุรีไงคะที่ตึกแล้วไปถ่ายรายการก็ใช้แล้วก็พี่ปองก็นั่งกับหนูที่ยังเป็นพระอยู่เลยกำลังแบบอ่านสคริปต์อยู่หนูเอาขึ้นรถเลยพระอาจารย์ตอนนั้นยังลุกแมนๆอยู่พระอาจารย์ครับนิมนต์ครับเนี่ยนะแมนๆมีพี่ปองมีพี่จำได้อีกคนหนึ่งเจ๊น้ำโดนหนูเอาลากขึ้นรถหมดมานั่งรถแล้วอุ้ยเก่งนะทิศไพวันเก่งมากเลยขับรถไปแล้วเปล่าวันนี้วันแรก
อ่า เดี๋ยวนะแบบ รถ โอ้โหแล้วเสาศาลาอะไรเยอะไปหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
ก็ยังอยู่ค่ะไม่ได้แฉลบออกไป
นั่นแหละพี่ก็แบบเฮ้ยก็แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่จะเป็นคนกลัวมากเลยเขาก็เป็นคนขับรถทุกอย่างที่พี่ไปไหนตอนไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่ยอมแต่งงานด้วยเพราะว่านางขับรถให้เหรอคะ
รถซักผ้ารีดผ้าทำทุกอย่างแบบอารมณ์แบบเมียคนญี่ปุ่นเนี่ยตื่นมาแบบเตรียม
เป็นคนไม่ค่อยมีปากมีเสียงด้วยไหมหรือว่าเวลาอยู่ด้วยกันเขาเป็นยังไงคะเจ๊ส้มเนี่ยเขาแบบเขา นิ่งๆแบบนี้ไหมหรือว่าหนูอยากรู้ feel แต่เขาเป็นคนดูแบบสุขุมน่ะเขาดูเป็นคนดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาดุนะคือเขาจะนิ่งแต่ว่า
โอ้ดุด้วยเหรอตายแล้ว
เขาจะดุเขาจะดุด้วยหน้าด้วยอะไรเงี้ยด้วยแบบสายตาแบบ รั่วแล้วนะแบบสมมติพี่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเขาก็จะดุอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะแบบ ทำไมกดดันจังวะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยมันยังมีผลต่อยอดขายพี่ไหมเนี่ยตั้งแต่พูดเนี่ยมีคนซื้อบ้างไหม
อุ้ยคนดูเยอะขึ้นเวลาพูดเรื่องนี้ต้องพูดเรื่องแบบนี้คนชอบดู
ไม่แต่พี่อันนี้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะผมพี่เป็นคนชอบพูดเรื่องจริงเลยนะพี่ก็เลยแบบ
ดีพูดไปเลยเรื่องนี้เรื่องใหม่เดี๋ยวหนูตัดไปลงเนี่ยนักข่าวเตรียมตัดเตรียมไปออกรายการคุยแซบโชว์ได้เรื่องนี้แล้วเอาเจ๊ส้มไปนั่งในรายการด้วยต้องเปิดตัวแล้ว
เล่าแล้ว เล่าแล้ว ไม่ต้องเอ่ยกันเอ่ยบ่อยจังเลยเนี่ยเขาอยากออกสื่อไอ้บ้า น้องรักน้องแล้วจะ
เอ้า อะไรคนอะไรจะแต่งงานแล้วไม่ให้พูดชื่อแฟนงง
นิดนึงเขาบอกอะไรนะมีคูปองมาแล้วลด20 บาทพูดงี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เรามีคูปองลด20 บาทมาแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อตอนนี้จาก200เหลือแค่180แพรรี่
บอยบ้าไปแล้วได้เยอะขนาดนั้น
6 ชิ้นเดี๋ยวมันจะตกเท่าไหร่เนี่ยหารยังไงดีเนี่ย
วายค่าตัวเขาให้เท่าไหร่มาแบ่งให้หนูครึ่งหนึ่งนะหนูเชียร์ขนาดเนี้ย
เชื่อเลย6แต่พี่แบ่งให้เอาถ้าน้องอยากได้แบ่ง
เอาพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะ
ถ้าน้องยังรวยไม่พอพี่แบ่งให้ก็ได้
เอาไปเถอะค่ะทุกคนว้ายถูกมากว้ายถูกเวอร์ทุกคนว้าย180
6 3 7 8เดี๋ยว 6 3 18 แล้ว
บาทได้6 อัน
6 3อันละ30 บาทเองเหรอ
โอ้ทุกคนกดเลยว้ายทำไมถูกขนาดนั้น4,000 คนมีคนถามว่าลดหรือแจกทำไมลดขนาดนั้นโอ้แรงมาก
ลด20 บาทด้วยเนี่ยทีมงานรีบส่งมาบอกเลยเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ TikTok จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เอาหน้าพระประหลัดทีละมาขึ้นแล้วก็บอกว่ายัง200เหมือนเดิมเดี๋ยวก่อน
อ๋อ มันทำไมอ่ะเขาบอกว่า
ไม่ใช่น่าจะเป็นแอคหลุม
มีคูปองมาลดแล้ว20แม่ ราคามันเด้งกลับมาเหรออุ๊ยแต่200ก็ไม่แพงหรอกก็ตก30กว่าบาทแต่ถ้า180ก็เหลือ30บาทอ่ะแล้ว
ทุกคน 200 200ก็ถือว่าถูกมาก
นี้ อารมณ์นี้ได้ไหมแบบซื้อไปด้วยเราเล่าไปด้วย
ได้เลยได้เลยก็วกเข้ามาแล้วกันพี่บอวกปุ๊บหนูตบให้ปั๊บอ่ะ
แต่ว่าซื้ออีกสัก100ชุดก่อนจะเล่าแบบช็อตเด็ดเลยช็อตแบบ อย่างนี้ได้ไหมเราสร้างเงื่อนไขกับลูกค้าอย่างนี้ได้ไหมแล้วลูกค้าจะแบบ
ได้กี่คนซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่ออย่างเงี้ย
ใช้บ่อยไหม
ขอก่อนเลยขอก่อนเลย20ชุด
อ่ะขอเกินเลย20ชุดครับ6ชิ้นแบบนี้สบู่2ก้อนเซรั่ม2หลอดแล้วก็ครีมอีก2กระปุกนะครับ6กระปุก6ชิ้นแค่200บาทเท่านั้นขอ20ชุดก่อนตอนนี้กี่ชุดแล้วแล้วพี่จะเช็คยังไงว่ามัน20ชุดจริงๆ
ไม่เดี๋ยวให้ทีมงานหลังบ้านเขาไปเช็คเองแล้วก็แอปไป
ทีมงานหลังบ้านเช็คซิทีมงานหลังบ้านเช็คซิอุ้ย
เออแอปไป
แสดงว่าก็จะเกือบ 5,000 คนเหมือนที่ตอนพี่ลงนี่ใช่ไหมตอนนี้ 4,300 แล้วโอ้ขอบคุณที่กลับมานะครับผมกลัวทีมงานดุมากเลยว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ออกทำไมอะไรเงี้ยพี่กลัวเนี่ยเห็นไหมพี่ยังแต่ก่อนพี่กลัวใครไหมล่ะตาอ้วนโดนด่าเตะกระติกใส่
เราก็วีนไปบ้างไปคนดู5,000ก็บุญเท่าไหร่แล้ว
เอางี้พี่ก็เลยไปเอาพี่เอ่ยเลยแล้วกันพี่เอ่ยหมดเลยอ่ะไหนๆก็จะรู้ละ
ค่ะ อ่ะ
ก็พี่ไปบ้านห้วยเมงที่เขาปลูกส้มเยอะๆน่าชื่อนี้ซะอีกส้มสีทองส้มใส่น้ำผึ้ง
ค่ะ
ญาติเขาก็มีสวนส้มแล้วพี่คือพี่ได้ยินอะไรส้มๆไม่ได้พี่ชอบพี่ก็ไปถ่ายสวนส้ม อะไรเงี้ย
อันนี้คือครั้งแรกที่ได้เจอกันเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับพี่ก็ยังไม่ได้เจอญาติผู้ใหญ่ไม่เจอพ่อแม่เขาก็ยังไม่มั่นใจตัวเองแล้วว่าชีวิตตัวเองจะยังไงอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็เลยแบบโอ้
ตอนนี้ไอ้ที่ไปเนี่ยคือหลังจากที่ลาสิกขานานหรือยังคะ
ก็โอ้เนี่ยเพิ่งไป เนี่ย3 อาทิตย์ที่แล้ว
แล้วที่อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้ล่ะ
นี่อันนั้นก็แค่แบบว่าทำงานร่วมกัน
อ๋อทำงานร่วมกันแต่ว่าเพิ่งจะมาคิดแบบจริงจังก็คือไม่นานนี้
ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อขอโทษค่ะ ไม่หนูจะได้เข้าใจให้ถูกไงว่าเออว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงว่าเออแล้วหนูจะแบบหนูจะไปเล่าถูกเดี๋ยวถ้ามีคนถาม
เล่าให้ดีด้วยนะทีนี้
เล่าได้ดีไม่ต้องกลัวหนูโอเค
พี่ก็เลยอ่ะที่บ้านห้วยเม็งตอนนี้เพื่อนเพื่อนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์เริ่มจะนัดกันละหลายๆคนก็เริ่มนัด พี่ก็เลยไปบ้านห้วยเมงก็ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายติดฝั่งลาวเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาเที่ยวเชียงของแต่เมืองมันเงียบหน่อยเดินเดินชิวๆเสร็จเดี๋ยวไปเชียงแสนคึกคักขึ้นเดี๋ยวพาไปสามเหลี่ยมทองคำคืออย่างนี้พี่ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่
ค่ะ
อย่างเงี้ยกันสมมติอยู่ร้านกาแฟเงี้ยพี่ก็จะไปนั่งโต๊ะนึงพี่ก็จะมองอะไรเงี้ยเอ๊ะนี่แม่เธอนะนี่น้องเธอนะนี่เธอนะอ่ะเดี๋ยวเธอไปนั่งที่ร้านอาหารพี่ก็จะไปนั่งอีกโต๊ะนึงกับอภิรักษ์กับน้องอีกคนหนึ่งอยู่ที่เชียงรายแหละ ก็คิดไว้อย่างนั้นคุยกันอย่างนั้นทีนี้เขาก็อ่ะไปอยู่ตรงไอ้แยกส้มว่าเขาปลูกส้มขายใช่ไหมล่ะ อ่ะสักหน่อยเขาบอกไปอยู่บ้านญาติเว้ยพี่ก็เอาอย่างไรดีวะ ไม่อยู่ร้านกาแฟไม่อยู่ร้านอาหารจะไปนั่งมองแล้วขำๆแม่เขาไม่รู้ว่าเป็นเราว่าที่ลูกเขยเนี่ยอะไรเงี้ย สุดท้ายพี่เลยพี่เข้าไปในบ้านเลยแล้วกัน เขาก็นั่งคุยกันอยู่7-8 คนญาติเขาก็นั่งเก้าอี้คุยกันเพราะว่าแม่เขาก็เซอร์ไพรส์ญาติไม่ได้บอกว่าจะมาญาติก็เซอร์ไพรส์ว่า
อ่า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 
เฮ้ยตาก็เอ๊ะเซอร์ลูกสาวกลับมานะอะไรเงี้ยหลานก็มาด้วยนะหลาน2 คนลูกหลานสาวหลานชายอะไรเงี้ย
ก็เลยคุยกันอย่างเงี้ยเหรอครับเป็นเรื่องเป็นราว
จอดรถปุ๊บพี่ก็เดินเข้าไปเลย สวัสดีครับเขาก็เฮ้ยมหาสมปองก็จะแนะนำตัวแล้วผมมหาสมปองครับยังไม่
อ๋อไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะใครไม่รู้จัก
เอ้ามหาสมปองก็นี่อ้าว ทำไมเสียงอีสานน่ะเสียงแบบเอ้านี่มันเชียงของเชียงราย เอ้ามหาสมปองจะเนี่ยผมก็มีผมก็พี่ก็แซวเลยที่บ้านนี่มีเก้าอี้นั่งไหมครับเนี่ย เขาก็เอาเก้าอี้มาให้นั่งเนี่ยผมก็นั่งสวัสดีครับ แต่นี่ก็ยิ้มก็ขำอะไรเงี้ย ยิ้มแบบงงๆกล้าเข้ามาอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนเขานะครับคือกูก็ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อแฟนกูเลยมึงก็กล้าเอ่ยตลอดเลยนะ เขาก็เฮ้ย ใช่เหรอ พูดเล่นใช่ไหมมุกใช่ไหมกล้องอยู่ตรงไหนเนี่ยถ่ายรายการหรือเปล่ามหาสมปองทำช่องทำอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วก็ชอบพูดเล่นชอบพูดมุก
อืมอืมอืม
พูด ผมก็เลยอ๋อผมเป็นจริงครับก็ประมาณ2 ปีกว่าแล้วล่ะที่ตัดสินใจแบบคบกันอะไรเงี้ย แล้วแม่เขาก็นั่งแบบงงๆยิ้มยิ้มนิดนึงผมก็ไม่ได้บอกแม่นะครับแต่ก็ยังไม่กล้าบอกอะไรเงี้ย ก็อ่ะบอกเลยแล้วกันอะไรเงี้ย แต่หน่อยก็คือ
แล้วเขายังไงคะผู้ใหญ่เขายังไงคะ
ผู้ใหญ่เขาก็ทั้งงงจริงใช่ไหมพูดเล่นหรือเปล่าใช่เหรอถ้าแต่งจะแต่งที่ไหนเอ้าก็แต่งหมู่บ้านนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเป็นพระมหาสมปองมาก่อนมีศักดิ์ศรีไหมผมไม่แจกซองนะแต่ผมจะเป็นแบบ QR code ใครโอนปุ๊บเนี่ยหน้ากับจำนวนเงินจะขึ้นประกบคู่กันเลยนะ ใครโอน
<laughs> โอ้คิดไปถึงช็อตนั้นแล้วเหรอตายอ่ะแล้วหนูก็ว่าจะแบบร่วมงานด้วยสัก200อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วสิ
50 เนี่ย พี่กำลังพูดว่า200มันก็จะแช่หน้าแพรรี่ว่าแพรรี่200คนนั้นคนนี้50 บาท100 บาทเดี๋ยวพี่จะ แช่แขนนานๆในประมาณ15 นาทีใช้แบบ1,000 2,000 10,000บางคนแบบอุ้ยใหญ่โตร่ำรวย
แป๊บเดียว
15 วิพอคนร่ำรวยไม่ต้องโชว์ตัวมาก
เออเออ
หรือให้ชาวบ้านแบบทำข้าวหม้อแกงหม้อมาร่วมกัน เพราะหลังๆพี่ไปทานแบบโต๊ะจีนแล้วพี่รู้สึกไม่ค่อยอร่อยพี่อาจจะเจอร้านไม่อร่อยก็ได้
สรุปวันที่เท่าไหร่นะ